วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานประกายแห่งอนาคต หรือ Billions of Future งานแฟชั่นโชว์การกุศลที่จัดขึ้นณลานน้ำพุ ชั้น บี หนึ่ง อาคารจิวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์ ถนนสีลมค่ะ งานนี้สมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทย และสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับจัดขึ้น เพื่อสร้างโอกาสและแรงบันดาลใจ ให้กับเด็กที่ขาดโอกาสให้ได้เติบโตอยู่ในสังคมร่วมกันอย่างมีคุณค่า โดยเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป จากบ้านราชวิถี ได้เข้าร่วมเดินแฟชั่นโชว์ ร่วมกับนักแสดงและนางแบบมืออาชีพอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีโชว์การขับร้องเพลงประสานเสียงของเด็กๆจากสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ในบทเพลงใครหนอ และเรียงความเรื่องแม่อีกด้วย นอกจากเปิดโอกาสให้น้องๆได้ร่วมแสดงความสามารถแล้ว ทางสมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทย ยังได้เปิดรับบริจาคและมอบเงิน เพื่อสมทบทุนการศึกษาให้กับน้องๆจากสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีอีกด้วยค่ะ
Billion of the Future หรือประกายอนาคตเนี่ย เอ่อเป็นความตั้งใจของสมาพันธ์และสมาคมที่ร่วมกันตอบแทนให้แก่สังคมในสิ่งดีๆนะครับ วันนี้เนี่ยที่เราทำเรื่องประกายอนาคตก็คือต้องการสนับสนุนเด็กด้อยโอกาสที่เกิดมาขาดคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อสนับสนุนให้เด็กเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ย ได้มีกำลังใจแล้วก็ มีเรื่องของ inspiration หรือการผลักดันความคิด อนาคตเขาจะเติบโตเป็น อนาคตที่ดี แล้วก็ พูดง่ายๆว่าสามารถสามารถคืนให้กับสังคมแล้วก็ช่วยประเทศไทยได้ เมื่อเราจุดประกายให้เด็กมีกำลังใจแล้ว ถ้าท่าน ผู้ชมได้เห็น วี ที อาร์ ในวันนี้ที่ถ่ายทำไป น้องๆตัวเล็กๆตั้งแต่ห้าขวบนะฮะถึงสิบขวบ ร้องเพลงหลายๆเพลง น้องที่โตอายุสิบห้าขึ้นไปถึงสิบแปดมาเดินนางแบบทุกคนมีความมั่นใจ แล้วก็มีประกายนะครับ เปล่งประกาย ก็คิดว่าน้องๆทั้งหลายเนี่ยจะได้แรงผลักดันในการทำสิ่งดีๆ ต้องขอขอบคุณบ้านราชวิถีที่สนับสนุนให้น้องๆเหล่านี้ทั้งหลายมาเดินนะครับ ขอบคุณ